หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา เธอ จันนา นาทุก บ่ ยังกัน มือผ่านมือสิกัน ถ้าแฟนเธอ ใจ ถ้าชีวิตเขาตัดสินใจไป ก็จบส่ำนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเพลงฮอตฮิตมาฝากครับคืนนี้ครับ เขาเลือกบ่ได้ หมดใจ ไปแล้ว ก็สวัสดีนะครับ คืนวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาเจอกับทุกท่านในรอบดึกนะครับ เอาบทเพลง กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้มาให้ฟังนะครับ
จากหัวใจ
โอเคครับ มาพบเจอเจอกันนะครับใน รอบดึกนะครับสามทุ่มนะครับเกือบจะสามทุ่มครับ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่หลับนะครับยังไม่นอนนะครับ คนที่ ท่องราตรีท่องโซเชียลนะฮะอาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ใช้การ เขาเรียกว่า ยังไงอะ ใช้สื่อโซเชียลนะครับในการ ออกไปดูข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับในช่วงนี้ก็ใช้โทรศัพท์ อยู่กับบ้านนะครับเป็นหลักนะครับเป็นการ เรียกว่า save ตัวเองนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเน็ตที่เรา ซื้อบริการมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตรายสัปดาห์รายวันรายเดือนนะครับมันก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะการใช้สื่อโซเชียลเนี่ย ในยุคนี้ถือว่ารุนแรงนะรุนแรงมากๆนะครับ ทุกคนก็ มีเวลานะครับในการดูโซเชียลเนี่ยวันละ แปดเก้าชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับก็ ก็เป็นอะไรที่ บอกว่า ในยุคนี้ครับการใช้สื่อออนไลน์ ในการประชาสัมพันธ์ในการติดต่องานในการทำธุรกิจ ในอะไรต่างๆเนี่ยมันมันต้องใช้อะครับมันต้องใช้โซเชียลในการที่จะ เป็นหลักนะครับตอนนี้เป็นหลักเลยนะครับค้าขาย กิจกรรมต่างๆ ที่เรา ทำอยู่ตอนนี้ครับมันต้องต้องใช้นะครับการสื่อสารเป็นหลัก และการสื่อสารนี่ก็เป็นหัวใจ ของ มนุษย์เรามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเมื่อก่อนนี่ เขาเรียกอะไรนะใช้สื่อสารนะนกพิราบสื่อสารนะครับในการส่งข้อมูลข่าวสารนำทัพนำอะไรนะครับใช้ม้าเร็วใช้นกพิราบสื่อสารนะครับ ในอดีตมันก็ต้องมีแจ้งข่าวนะครับเป็นลักษณะนั้นนะยุคต่อๆมาก็มีการ เขียนจดหมายหากันครับมีการโทรเลขโทรสาร นะครับต่อมาก็เป็นโทรศัพท์ที่มีสายโทรศัพท์ตู้ ตู้หยอดเหรียญเคยเคยเกิดทันไหมฮะโทรศัพท์หยอดเหรียญนะฮะ คนยุคเก้าสิบเนี่ยน่าจะรู้ดีนะ ไปรอนั่งคิวโทรศัพท์นะครับในตู้นะครับยืนเรียงแถวกันยาวเลยนะครับ หยอดเหรียญนะครับ มาก็จะมีระบบพวกแพ็คลิงก์โฟนลิงก์ส่งข้อความติดๆอะไรพวกนี้ครับต่อมาก็จะเป็นโทรศัพท์ ไร้สายครับเราเรียกว่าโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะครับรุ่นแรกๆเลยก็จะเป็นรุ่นใหญ่ๆเลยรุ่นกระดูกหมาอะไรด้วยนะฮะคนที่มีตังค์นะฮะถึงจะได้ใช้รุ่นลักษณะพวกนี้นะครับ และต่อมาก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะครับเป็นแบบปุ่มกดเมื่อก่อนนะปุ่มกดตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนครับเลื่อนหน้าจอปื๊ดๆเลยไม่มีปุ่มกดแล้วนะครับก็เป็นการพัฒนาของการสื่อสารมาตลอดนะครับแล้วก็มูลค่าการตลาดเนี่ยไม่ไม่เคยลดลงเลยนะครับไม่เคยลดลงเลย วันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อครับที่อยากจะมาพบปะกับทุกท่านนะครับ มีใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับ มีใครเข้ามาบ้างแล้วเอ่ยนะทักทายนิดนึงนะครับ นะครับก็ขอสวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเองครับคณพศ สินโพครับ ตอนนี้ก็ทำ อาชีพหรือว่างานหลักตอนนี้ ซ้อนๆกันอยู่สองงานนะครับ งานงานที่ผมคุยอยู่วันนี้ก็เป็นงานหลักอีกงานหนึ่งเป็นงานสื่อสารนะครับเป็นการเป็น dealer ของโครงการซิมปันสุขนะครับที่ เพิ่งเกิดโครงการนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับผมวิ่งก็เพิ่งเริ่มทำนะครับแล้วก็ ช่วงเวลาที่ทำเนี่ยก็ได้ประสบการณ์จากการทำแล้วก็ มีรายได้จากการทำนะครับก็เลยออกมาประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโครงการนะครับ ทุกๆคนที่เข้ามาเป็น dealer เนี่ยสามารถเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโครงการนะครับ สวัสดีนะครับคุณทำดีที่สุดแล้วนะครับทำดีที่สุดแล้วใครนอเนาะ ชื่อเฟซนะครับก็ฟังดูนะครับฟังดูว่า มันเป็นยังไงนะครับคือหัวข้อวันนี้ครับตามหาคนคนมีฝันครับ นะครับเพื่อทำโปรเจกต์โปรเจกต์ยักษ์หน่อยนะครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่กับโครงการซิมปันสุขนะครับซึ่ง การทำโปรเจกต์ใหญ่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุนมหาศาลนะครับในการที่จะเข้าร่วมนะครับเรามีเงินแค่หลักร้อยหลักพันเนี่ยเราก็สามารถที่จะร่วมกับเขาได้แล้วในยุคนี้นะครับมันเป็นยุคเปิดนะครับ เราเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุนเยอะ นะครับถ้าเราไม่มีทุนเยอะเราก็เลือกที่จะมีทุน เราก็ต้องมีคนเยอะ นะครับมันต้องกลับกันถ้าเรามีทุนเยอะเราไม่ต้องมีคนเยอะก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีทุนเยอะเราต้องมีคนเยอะ ใครรวบรวมผู้คนได้มากกว่ากันนะครับ คนนั้นนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูง ในทุกๆงานนะในยุคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำอะไรอ่ะเป็นสสหาเสียงเนี่ยต้องการเสียงเยอะไหมก็ต้องการเยอะถึงจะชนะการการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นนะครับการทำธุรกิจก็เหมือนกันครับวันนี้คุณจะเข้าร่วมกับโครงการในโครงการหนึ่งที่ใช้คนเนี่ย ถ้าคุณสามารถรวบรวมผู้คนได้มาก คุณก็ประสบความสำเร็จได้มาก นะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็พูดหัวข้อไปแล้วนะครับว่าเงินเนี่ยอยู่กับคน คนอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่นั่นนะครับ วันนี้ถ้าเราอยากจะมีเงินเราต้องทำงานกับคนครับ ทำงานร่วมกับคน ถ้าเราไม่ทำงานร่วมกับคนโอกาสที่เราจะได้เงินก็น้อย น้อยลง นะครับ ฉะนั้นครับหัวใจหลักก็คือ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีทุนเยอะคุณมีคนไหม คุณรวบรวมผู้คนได้ไหมนะครับ ถ้าคุณรวบรวมผู้คนได้คุณก็มีโอกาส นะครับ ไม่ต้องเก่งครับวันนี้เราเราอาศัยว่า เราทุนน้อย เรามีเงินที่น้อยแต่ว่าเราจะอาศัยช่องทางไหนในการที่จะ ทำเม็ดเงินหรือว่าสร้างเม็ดเงินก็คือการรวมกลุ่มครับ การรวบรวมผู้คนให้ได้มากๆเพื่อเข้ามาร่วมกิจกรรมเดียวกัน นะครับวันนี้หลายๆคนไปอยู่ในกิจกรรมของคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น เราเป็นลูกค้า ของค่ายมือถือค่ายต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ค่าย A ค่าย D ค่าย T เนี่ย ค่ายเหล่านี้ครับเขาทำการตลาดโดยเขาปูพรม นะครับโดยที่เราเนี่ยมาเป็นฐานลูกค้าเขาแบบไม่รู้ตัว นะครับเรามาเป็นลูกค้าเขาแบบไม่รู้ตัวครับ อ่าแล้วก็เป็นลูกค้ามาแบบเรื่อยๆ แบบ ปฏิเสธไม่ได้หรือว่ามีความจำเป็นต้องเป็นลูกค้า นะครับเพราะว่าการที่เขา ลงทุนมาด้วยเงินหลัก หลักล้านหลักหลายหลายล้านเนี่ยครับ ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการที่เขาจะต้อง เอาผลประโยชน์จากสิ่งที่เขาลงทุนไป นะครับซึ่งในอดีตเรา เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมตรงนั้น เราไม่มีสิทธิ์จอยตรงนั้น เราไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเพราะมันเป็นการผูกขาดถือว่าเป็นการผูกขาดนะครับ รายได้เนี่ยอยู่กับ กลุ่มทุนไม่กี่คนนะกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่มนะครับซึ่งเราก็เป็นฐานลูกค้าให้กับ กับสิ่งที่ผมพูดมานะครับว่า ต่อให้ตอนนี้นะครับเราไม่เปลี่ยน เราก็ยังเป็นข้อมูลฐาน Data ของฐานลูกค้าเขาอยู่ดี นะครับยังไงคุณต้องใช้โทรศัพท์ ยังไงคุณต้องใช้สัญญาณเน็ตนะครับสำหรับคนที่ใช้นะคนที่ไม่ใช้เราก็ไม่ว่านะครับแต่คนที่ใช้โทรศัพท์ จะเป็นสมาร์ทโฟนตอนนี้เป็นสมาร์ทโฟนหมดแล้วครับเขาผ่าน การเป็นระบบปุ่มกดมาเป็นสมาร์ทโฟนแล้วตอนนี้นะครับการจะลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้คนก็ต้องเริ่มมาใช้เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าต้องต้องใช้สมาร์ทโฟนเพราะอะไรต้องมีการถ่ายภาพลงทะเบียนอะไรพวกนี้คือมันกำลังเปลี่ยนถ่ายนะครับเราจะใช้แบบปุ่มกดมันมันก็ก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันจะพัฒนาไปถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็ต้องพัฒนาตามเทคโนโลยี เราไม่พัฒนาตามเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ประเทศไทยมี สามจี สี่จี แล้วก็เริ่มทดลองใช้ ห้าจี นะครับแต่ต่างประเทศเข้าไป หกจี กันแล้วนะครับ คือ การสื่อสารเนี่ยคือบอกได้เลยว่าไม่มีไม่มีวันตายครับคือ never die แต่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ในการเปลี่ยนและปรับปรุงแต่ละครั้งดีขึ้นตลอด นะครับตั้งแต่นกพิราบสื่อสารม้าเร็ว จนปัจจุบันเนี่ยครับโทรศัพท์คุยกันเห็นหน้าครับ เมื่อก่อนโทรศัพท์เราใครจะคิดว่าเราจะเห็นหน้ากันครับตอนนี้เราคุยทางไลน์คุยเฟซคุยไลน์คุย Messenger เนี่ยเราเห็นหน้ากันครับอยู่คนละขั้วโลกเราก็เห็นหน้ากัน ด้วยอะไรครับก็ย่นย่อระยะเวลาด้วย การสื่อสาร มันเป็นเทคโนโลยีที่ ทำให้โลกใบนี้แคบแล้วก็เล็กลงนะครับคนอยากจะรู้ข้อมูลอะไรก็มาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เรา search ดูข้อมูลได้เลยโดยโทรศัพท์เครื่องเดียวเราจะเห็นหมดครับมีอะไรอยู่ในบนโลกใบนี้มันมันง่ายมากครับมันทำให้โลกใบนี้ย่อลงย่อระยะเวลาย่นย่ออะไรต่างๆนะครับแล้วทีนี้ ในเมื่อเราเป็นผู้ใช้เนี่ย สองสามทศวรรษที่ผ่านมานะครับสามสิบ สามสิบ สี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ค่ายมือถือได้เกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับ แต่ก็เราเป็นผู้ใช้อย่างเดียวเราไม่ได้ประโยชน์จากการเป็น คู่ผู้ค้าเท่าไหร่ นะครับเพราะอะไรเขาไม่เปิดโอกาสให้เราครับถึงเปิดโอกาสให้ จำนวนเงินหรือเม็ดเงินที่เราจะเข้าร่วมมันก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะครับที่เราจะเข้าร่วมได้ไม่ใช่พันสองพัน นะครับมันเป็นหลักแสนซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสทำอยู่ดีนะครับ แต่ในตอนนี้ครับ หัวข้อนี้บอกว่า ตามหาคนที่มีฝัน คนที่มีความฝันครับคนที่มีความฝัน คนที่มีความต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตคนที่ต้องการเอาดีเอาจริงเอาจังกับชีวิต อย่างนี้เขาเรียกว่าคนมีฝันครับมีจินตนาการ ที่จะมองว่าเราจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจยังไงนะครับวันนี้การที่เรามีงานทำทำให้เราไม่อดตายครับ ฟังให้ดีนะครับการที่เรามีงานทำทำให้เราไม่อดตาย แต่ถ้าเราไม่มีธุรกิจทำเนี่ยมันจะทำให้เราอดรวยครับ เพราะคนที่จะรวยได้ต้องทำธุรกิจครับ น้อยมากครับที่เราจะทำงานประจำได้ร่ำรวยครับน้อยมากๆเปอร์เซ็นต์แทบไม่มีเลยตัวอย่างของคนที่ทำงานประจำแล้วร่ำรวยเนี่ยไม่ค่อยมีครับ เพราะงานประจำเนี่ยมันมีเพดานในเรื่องของรายได้ มันแตกต่างจากคนทำธุรกิจครับธุรกิจมันไม่มีเพดานในเรื่องของรายได้ ฉะนั้นการทำธุรกิจมีจึงมีโอกาสรวย นะครับวันนี้ถ้าเรามีงานประจำอยู่แล้วคุณโชคดีมากครับที่คุณมีงานหลัก คุณคุณรอดตายแล้วคุณไม่ไม่อดตายเพราะคุณมีงานทำเพียงแต่ว่าคุณยังไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้จากงานประจำมันก็เป็นที่มาว่าทำธุรกิจ หลังเลิกงาน จากงานประจำ ในช่วงเวลาที่คุณ ไม่ทำงานประจำครับในในหนึ่งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราต้องเก็บไว้ให้เราพักผ่อนแปดชั่วโมงครับในการพักผ่อนหลับนอน นะครับ อีกแปดชั่วโมงทำงานประจำครับอีกแปดชั่วโมงครับนี่แหละเราเอาเวลาช่วงนี้ครับ มารีแลกซ์มาทำกิจกรรมทำธุรกิจ สำหรับคนที่มีฝันนะครับแต่ถ้าใครไม่มีฝันก็จะ ไม่ ฉันมีงานประจำอยู่แล้วฉันดีแล้วฉันพอแล้ว อันนี้คือเราคิดแค่ว่าเราต้องการเท่านี้ เราไม่ว่ากันแต่ถ้าสำหรับใครยังที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับว่าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่เป็นอยู่ นะครับโอเคครับหลายคนอาจจะบอกว่าตายแล้วเอาไปอะไรไปไม่ได้ใช่ครับเอาอะไรไปไม่ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปครับเราสร้างไว้ก็ได้ครับ สร้างไว้ให้รุ่นหลังให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเขาได้มีอาชีพมีธุรกิจทำต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ นะครับไม่ใช่เราจะมอบแต่อาชีพเดิมๆให้กับเขาเราต้องมีธุรกิจให้เขาเขาด้วยนะครับแล้วการที่เรามีธุรกิจให้กับลูกหลานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับ นะครับที่เขาจะได้สานต่ออย่างน้อยเราก็กำลังมอบมรดก ให้กับลูกหลานถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่มีมรดกเป็นที่ดิน ร้อยไร่พันไร่ให้กับลูกหลาน เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ที่ดิน ในประเทศไทยเนี่ย ไปอยู่กับคนรวยสักเกือบหมดแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการครอบครองเนี่ยอยู่กับคนรวยมากกว่าคน ธรรมดาอย่างพวกเรานะครับพวกเราเนี่ยมีไม่กี่งานสองงานนะครับแต่คนรวยเขามีมีเป็นพันๆไร่เป็นหมื่นไร่ บาง บางตระกูลมีเป็นแสนๆไร่ครับ นะครับที่ดินในประเทศไทย นะครับซึ่งตรงนี้เราก็น่าจะไปจับจองกับเขายากขึ้นนะครับเพราะว่าไร่หนึ่งมันไม่ได้บาทสองบาทไม่ใช่ไร่ละพันสองพันไร่ละหมื่นสองหมื่นแล้วครับมันเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านไปแล้วนะครับซึ่งการที่เราจะไปจับจองที่ดินมันก็ยากขึ้นแต่ถ้าวันนี้เรามาจับจองที่ดินที่อยู่บนอากาศครับ มันไม่มีของใครอยู่บนน่านฟ้าเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาครอบครอง นะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อสารก็ถือว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอากาศนะครับสัญญาณที่อยู่บนบนท้องฟ้า ถ้าเราเข้ามาเข้ามาครอบครองตรงนี้ได้เรามีสิทธิ์มาเอี่ยวตรงนี้ได้ก็เหมือนกับเรา กำลังจับจองที่ดินนะครับ จับจองที่ดินบนอากาศ ทำมาหากินบนอากาศ เงินมันลอยอยู่บนอากาศเยอะกว่าอยู่บนดินอีกครับ นะครับขอขอให้ทุกคนเข้าใจว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ดินให้ลูกให้หลาน นะครับเราไม่สามารถซื้อที่ดินหลักล้านได้ เราลองมาหาช่องทางสร้างทรัพย์สินบนอากาศดู นะครับทรัพย์สินที่ว่าเนี่ย ที่อยู่บนอากาศเนี่ย ตอนนี้ครับมันมีโครงการชื่อโครงการซิมปันสุขนะครับที่ให้เราเนี่ยเข้าร่วมธุรกิจโทรคมนาคม โดยใช้เสาสัญญาณโครงข่ายของบริษัท เอ็น ที ก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นะครับเป็นการรวมของ ค่าย ที โอ ที กับค่าย Cash Telecom สองค่ายนี้เข้ารวมกันทำให้โครงข่ายของบริษัท เอ็น ที นะครับ ซึ่ง กระทรวงการคลังถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโครงข่ายเสาสัญญาณมากถึง สองหมื่นห้าพัน ต้นครับ สองหมื่นห้าพัน ต้นเลยทีเดียวควบคุมทั้งประเทศครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการเชื่อมของ สองค่ายนี้เข้าหากันเท่านั้นเอง การเจรจาบนโต๊ะมันเรียบร้อยไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องของเทคนิคในการที่จะเชื่อมสัญญาณเข้าหากันให้มันควบคุมทั้งหมด นะครับ ทางค่าย Feels เองก็ได้เป็นคู่ค้ากับค่าย เอ็น ที นะครับ แล้วเราเองเนี่ยก็เป็นคู่ค้ากับ บริษัท Feels อีกทีหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะเราเป็นคู่ค้าร่วมเราไม่ใช่ลูกค้านะเรามีสถานะเป็นคู่ค้า นะครับสามารถทำการตลาดประชาสัมพันธ์ และก็มีรายได้กับโครงการซิมสุข โดยอาศัยแพลตฟอร์มของค่าย Feels TelecomBy ครับในการ ทำธุรกรรมผ่านสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง นะครับเราได้รับสิทธิ์และรับการแต่งตั้งให้เป็น dealer ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าช็อปออนไลน์นะครับเราของเราเนี่ยอยู่บนดินไม่ได้อยู่บนดินครับไม่ได้ตั้งอยู่กับพื้นครับ ของเราอยู่กับโทรศัพท์ครับสามารถเคลื่อนตัวไปไหนก็ได้ นะครับเราทำการตลาดผ่านระบบออนไลน์นะครับเราไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับเราไม่ต้องมีหน้าร้านเราไม่ต้องเช่า สถานที่เราไม่ต้องจ้างพนักงานเราไม่ต้องสต็อกซิมเราไม่ต้องสต็อกสินค้าใดๆทั้งสิ้น นะครับ ถ้าการเป็น dealer ของค่ายมือถือค่ายยักษ์ใหญ่ต่างๆก็หลักแสนแล้วครับ ห้าหกแสนบาทในการเป็น dealer นะครับต้องใช้เงินประมาณนั้น และยังที่สำคัญต้องต้องมีค่าจ้างพนักงานค่าเช่ารายเดือนอีกมากมายครับ ก็จะเป็นช็อปเป็นศูนย์ของ ค่ายมือถือเหล่านั้นได้แต่ในส่วนของค่าย Feels TelecomBy เนี่ยใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับได้รับสิทธิ์แต่งตั้งให้เป็น dealer ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับแล้วก็สามารถทำการตลาด ผ่าน สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวครับทำธุรกรรมต่างๆได้หมดไม่ว่าจะเป็นเติมเงินย้ายค่ายลงทะเบียนซิมซื้อแพ็กเกจ อะไรต่างๆที่ ค่ายต่างๆทำได้เราทำได้หมดครับผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องสต็อกซิม อันนี้คือข้อดี ลงทุนน้อยครับ นะครับลงทุนครั้งเดียวนั่นแหละก็ถือว่าเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชส์นะครับหลังจากนั้นมันก็ ไม่มีอีกแล้วนะครับในเรื่องของที่เราจะต้องมาจ่ายรายเดือนอะไรมากมายนะครับก็มีแค่การใช้เน็ตร่วมกับบริษัท เติมเงินเดือนละห้าสิบบาทหรือว่าใช้แพ็กเกจเน็ต สองร้อยเก้าสิบเก้าต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ใช้เน็ตสี่เมกไม่ลด speed อันนี้คือนี่คือสิ่งที่เราได้รับนะครับแล้วเราก็จะได้แพลตฟอร์ม หรือว่า sales page ในการขยายธุรกิจ นะจากการที่เราสมัครเข้ามานะครับก็ เราสมัครเข้ามาเราก็จะได้เบอร์ของโครงการซิมปันสุขค่าย Feels เนี่ยหนึ่งเบอร์ มีเงินเข้ามาในเบอร์เนี่ย หนึ่งพัน บาทเอาไว้โทรออกครับนาทีละเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ เล่นเน็ตเมกได้ยี่สิบห้าตังค์และยังแถมเน็ตนะฮะให้เราใช้งานทดลองใช้งานฟรีๆสี่เมกไม่ลด speed สามสิบวันครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้รับในโครงการซิมปันสุขนะฉะนั้นครับวันนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่า การที่เรามีโอกาส อาจจะได้ร่วมธุรกิจขนาดใหญ่นะ มันเป็นความ มันเป็นความ โชคดี และมันก็เป็น เป็นเรื่องของการมอง ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมองไม่เห็นเลยมันมันจะได้ประโยชน์อะไรจากจากโครงการนี้ แต่บางคนที่เขาเห็นนะครับเขาก็เขาก็กระโดดเข้าใส่เลยครับ ผ่านมาเจ็ดเดือนโครงการนี้ครับมีคนรายได้หลักล้านกว่าบาทล้านห้าล้านหกเข้าไปแล้ว นะครับ นะครับคือคือต้องบอกว่า โครงการนี้มัน มันทำได้จริงๆนะครับแล้วคนที่มองเห็นก็จะรู้ว่าในอดีตเราไม่เคยได้ค่า airtime จากการเติมเงินวันนี้เราเติมเงินญาติเราเติมเงินเราจะมีค่า airtime จากการเติมเงินด้วยจากโครงการนี้ซึ่งเราไม่เคยได้ในอดีตนะฮะเราจะเริ่มได้แล้ว สวัสดีนะครับคุณหฤทัยเก่งกล้านะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ต้องบอกว่า ยิ่งในภาวะแบบนี้ครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ การที่เราจะออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากขึ้น แล้วยิ่งถ้าเรา อยู่ในกลุ่มโรงงานทำงานบริษัทที่คนเยอะๆเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่เราจะ ติดโรคภัยเชื้อโควิดเนี่ยก็มันก็มันก็มีโอกาสสูงนะครับแล้วก็ตอนนี้การฉีดวัคซีนก็ยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุและปัจจัยว่าเราควรจะ work from home อยู่ที่บ้าน แต่มันจะมีอะไรอะครับที่ทำให้เรา work from home แล้วทำได้ นะครับถ้าเราทำงานประจำอยู่ในบริษัท ถ้าบริษัทยังไม่ปิดเราก็ยังสามารถไปทำได้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าวันนี้บริษัทก็ปิดตัวลงเราไม่รู้จะทำอะไร นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่ามันปัญหามันจะตามมา ช่วงที่เรา โดนเลิกจ้าง บริษัทปิดตัวลงเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่เรามีอยู่ปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าอยู่ค่ากินค่าเทอมลูกค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมันก็ประดังประเดเข้ามาแล้วก็ทำให้เราไปไม่เป็นนะครับมันก็ ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่มีเงินเก็บเยอะเนี่ยเรามันก็จะอยู่ยากนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะวิกฤตมันจะยาวนานไปเป็นปีหรือเปล่า กว่าที่เราจะควบคุมได้แต่ถ้าวันนี้เรามันมีแพลตฟอร์มครับที่สามารถ ทำได้ นะครับแล้วก็ทำอยู่ที่บ้านโดยที่เราไม่ต้อง เดินทางอะไรมากมายนะครับอาจจะมีการพบปะผู้คนเล็กๆน้อยๆแต่ก็ใช้ช่องทางออนไลน์ในการทำงานส่งข้อมูลส่งลิงก์ sales page นะครับแล้วก็ทางแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเขาก็ก็ต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ที่ทำและที่ดูแล้วก็ง่ายๆแล้วก็สามารถส่งต่อได้คนถึงจะทำได้นะครับ เป็นเหตุและปัจจัยว่าทำไมครับคนที่เข้ามาในโครงการซิมสุขเนี่ย ระยะตอนนี้สูงสุดอยู่ที่เจ็ดเดือนนะครับมีคนรายได้ล้านกว่า หลายๆแสนหลายท่านหลักแสนหลายคนเลยนะครับซึ่งเป็นรายได้ที่มันเกิดขึ้นจริงในโครงการ นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไปทำงานอย่างอื่นมันก็คงจะไม่ได้อย่างนี้ครับ นะครับเป็นรายได้ที่เยอะแล้วแล้วงานเนี่ยมีความปลอดภัย แล้วที่สำคัญครับการที่ โครงการซิมสุขเนี่ย ได้จดลิขสิทธิ์ การทำการตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยมีกสทชเนี่ย เป็นผู้อนุญาตกำกับดูแล ในการทำการตลาดแบบนี้นะครับต้องต้องเน้นย้ำว่าเราไม่ใช่ธุรกิจขายตรง เราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย นะครับที่ทำการตลาดแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ย ทำการตลาดผ่านช่องทางของ dealer นะครับที่อยู่ในพื้นที่ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับขยายฐานลูกค้า ขยายในแต่ในเฟสที่หนึ่งเนี่ยเป็นการรับสมัคร dealer นะครับ เฟสที่สองถึงจะเป็นลูกค้า เฟสนี้ต้องการ dealer ทั้งหมดหนึ่งล้านจุด ฉะนั้นครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่ตกงานไม่มีงานทำ ต้องการที่จะมีรายได้ต้องการที่จะสร้างงาน work from home ที่บ้านเนี่ย มันทำได้ง่ายๆครับ นะครับมันมีเคล็ดลับแก่การทำเนี่ยอยู่สี่ข้อแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับว่าจะทำยังไงเนี่ยขอให้ทักมาได้เลยนะผมจะส่งข้อมูลว่าให้คุณทำยังไง ทำแค่สี่ขั้นตอนครับ นะครับทำแค่สี่ขั้นตอน คุณทำได้เลยแล้วคุณสามารถคว้าเงินแสนได้เลยภายในเดือนสองเดือนครับ นะครับ ทำได้เลยเพราะผมทำมาแล้วแล้วผมก็ทำได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นอยากจะอยากจะเอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยครับเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันสามารถทำได้จริง และหลักการทำก็มีทำมีเคล็ดลับง่ายๆที่ไม่ลับนะครับในการทำ นะขอให้ทุกคน มีฝันแล้วกันครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำสามารถทักแชทผมมาได้หลังไมค์เลยนะครับหรือว่าปักหมุดมาเดี๋ยวผม จะส่งข้อมูลให้ว่าทำยังไงสี่ขั้นตอนของความสำเร็จ นะครับทำยังไงถึงจะได้เงินแสนภายในเวลาเดือนสองเดือนนะครับซึ่งผมก็ทำมาแล้วนะครับก็ ในค่ำคืนนี้ก็พบปะกันเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ฟังคลิปนี้อยู่หรือว่าดูย้อนหลังนะครับหรือว่าดูย้อนหลังต้องการ อยากจะจะทราบว่าจะทำยังไงนะครับขอให้เป็นคนที่มีฝัน เป็นคนที่ต้องการที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับทักเข้ามานะครับผมจะบอก ยืนยันว่าคุณทำได้แน่นอนและคุณและคุณสำเร็จแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับ